ศึกษาการประกอบอาชีพ
โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยม แหล่งปฏิบัติการวิชาชีพครูของคณะครุศาสตร์ มีภารกิจในการจัดประสบการณ์วิชาชีพครูให้นิสิตครุศาสตร์ มีความรู้และมีทักษะที่ได้มาตรฐาน มีวัฒนธรรม คุณธรรม และจริยธรรม เป็นผู้นำในวิชาชีพและสังคม โดยเปิดโอกาสให้นิสิตคณะครุศาสตร์ได้เรียนรู้ ทดลองใช้ความรู้ที่ศึกษามาตลอดหลักสูตร สู่การปฏิบัติงานจริง ในโรงเรียนเป็นเวลา1 ปี ตามมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาของครุสภา
ตับไตเนี่ยมันจะสูญเสียการทำงานนะครับ แล้วก็ เป็นผื่นแดงๆแล้วสุดท้ายก็คือ แล้วก็เหมือนเลือดออก แบบ ทางร่างกายอ่ะแต่ละส่วนของร่างกายเลือดจะออกนะครับ
จับกลุ่มออกเป็น8กลุ่มเอาฟังดีๆนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ จับกลุ่มออกเป็น8กลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะเป็นแต่ละอาชีพ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือคุยกับเพื่อนว่าอาชีพนั้นๆน่ะมันมีความสำคัญกับอาเซียนอย่างไร
มีการวางแผนเขาบอกว่าการวางแผนอาชีพอะค่ะก็เหมือนกับเสาไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างตามท้องถนนที่ผ่านไปผ่านมาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางตลอดเส้นทาง